พยายามทำเต็มที่ครับเร่งทุกวิถีทางครับ
ดูไหมใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ได้ได้สี่เข็มได้ไหมสี่เข็ม
พี่ขอโทษทีครับ ขอดูแผลแตกหน่อยครับ อ๋อ นิดหน่อยครับ นิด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 นึงนิดนึงนิดนึงสวัสดีครับพี่ชาย โอ้โห เป็นไงบ้างพี่วันนี้
วันนี้ก็ <laughs> เที่ยวหน่อยเที่ยวหน่อยเช้าเมื่อเช้ามารู้สึกว่าจะอ่อนไปหน่อย
ลด ลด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 เกือบ
สองปอนด์สองปอนด์สองปอนด์นิดๆเสร็จ
สองปอนด์ มีผลไหมพี่
ๆก็มีถ้าช่วงนี้มี
ชกเพราะว่ามันชกกลางวันด้วยนะพี่
ใช่ใช่
แล้วเกมบนเวทีวันนี้มันยากง่ายยังไงครับพี่ชาย
วันนี้ไม่ยากไม่ยากแต่เราเขาดูแล้วเราเรา เราเสียดได้เสียดได้แต่เขาดีเขาเหมือนจะเขาหนาหน่อยเราก็วันนี้เขากดกดกดเราเราทีเราเหี่ยวเหี่ยวจังหวะเราเหี่ยวด้วยแล้วก็เสียทรง
อืม ครับ พี่คิดว่าวันนี้ วันนี้ที่เขาชัดเจนกว่าพี่นี่ เป็นอาวุธไหนครับ
ชัดเจนลูกนี้เหรอ รู้สึกว่าลูกในนะลูกในเขากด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 เราเอา
ลูกใน
แต่เราพอดีเราเหี่ยวด้วย
ครับ เป็นไงพี่เก่งกล้ามาเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่ก็โอเคอยู่
ก็โอเคอยู่ในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอกันมา
เคยชนะเข้ามา
เคยชนะเข้ามาเมื่อปีห้าห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับห้าห้าห้าหก
วันนี้มันก็แตกต่างกันนะพี่นะเพราะว่ายกผ่านมาสิบปี
ครับ ก็ผัดกันผัดกัน
ผ่านกันใช่ไหมครับ เป็นไงพี่โดยรวมพอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็โอเคครับเนี่ย
ไม่
ครับ
แพ้ชนะพี่น้องกัน
ใช่ใช่
ก็มาให้กำลังใจเยอะ แล้วท้อไหมพี่แพ้แบบนี้ครับ
ไม่ไม่มีปัญหาผมเรื่อย
ก็ดูแลร่างกายต่อไปนะพี่นะ
ๆอืม
อัดฉีดบนล็อกเมื่อกี้
น่าน่าจะห้า
สามแสนบาทเลยห้าแสนบาท
ห้า
เสียดายเลยพี่นะก็
แต่รู้แล้วรู้ยาก
ครับ
มวยราคานี่เข้าไปขับเขาไม่ยาก
มัน เกี่ยวไหมพี่บรรยากาศแวดล้อมวันนี้ครับ
ก็มีมีเฮมีอะไรมาอยู่อ่ะน้อยเฮเฮหน่อย
แต่ว่าแฟนมวยทางบ้านคอมเมนต์มาบอกว่า ราคาเก่งกล้าแข็งเหลือเกิน พี่มีความคิดเห็นไงครับ
ก็ปกติ
ปกติเขาเขาพ่อเหมือนชกชกในบ้านนะใช่ไหมครับ
ชกใช่เข้าในบ้าน
แต่คราวนี้ก็ไม่เป็นไรนะพี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับพี่อยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์พี่วันนี้หนะครับผม
อ๋อไม่วันนี้ก็เอ่อขอโทษทีวันนี้ก็ อ่าพลาดหน่อยพลาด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 
ก็น่าจะน่าจะดีกว่านี้ร่างกาย
ใช่ใช่
กี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ร่างกายตอนนี้
ตอนเนี้ย ตอนนี้ร่างกายก็โอเคโอเคตอนนี้จังหวะเราไฟต์นี้ซ้อมรู้สึกว่ามันเย็นไปหน่อยอากาศเย็นไปอะไรไปแล้วเรา
โอเค อืมอากาศมันมันช่วงหน้าฝนด้วยนะพี่นะ
ฝนใช่ เราซ้อมบางทีซ้อมแล้วน้ำหนักไม่ลงนะ
แล้วก็ อืม
แต่ปกติเราซ้อมน้ำหนักจะลงลงลงจากห้าสิบสองเรายังยังลงมาห้าเก้าอย่างเงี้ยแต่นี้ซ้อมไงก็ห้าสองห้าสองซ้อมหนักไงก็ห้าสองไม่ลง
อืม ก็สองปอนด์ตอนเช้าก็มีผลเลยวันนี้
ก็มีผลอยู่
โอเคครับพี่
ใช่
เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมครับผม
ครับผมครับ